เพื่อนๆนะครับที่รอตีนะครับซื้อขายเหรียญต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับช่วงนี้มาขายของตรุษจีนนะครับ มาขายของตรุษจีนกันนะครับ หรือถ้าจะถามของตรุษจีนนะครับถามกันสนุกๆก็ถามกันมาได้เลยนะฮะ
เมืองจีนก็ไม่จัดแล้วนะคะอย่างนี้
<laughs>
เบอร์แล้ว
เดินเลือกของก่อนได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เดินเที่ยวก่อนได้เลยนะครับ
อีกอันนี้ไหมอ่ะ
เจ๊ชัยครับเจ๊ชัย
โอเคเลย เจอหมดครับ
ได้ครับผมเดินเที่ยวได้เลยครับ
ด้วย
กิมฮวยสวยๆครับ
มันมี แบบไหนบ้างครับ
กิมฮวยมีแบบธรรมดามาตรฐานโบราณ40
ธรรมดาก็ได้
45 บาทจนแบบ200กว่าบาทแบบสวยๆติดไหมติดมุกอะไรแบบเนี้ยฮะ
อันนี้คือถูกสุดแล้วใช่ไหมครับ45 บาท
ยังครับถูกสุดมีแค่25 บาทก็มีฮะ พวกนี้25 บาทโทษนะครับโทษนะครับวันนี้25 บาท ครับแต่ว่าแบบ standard ดั้งเดิมก็คือต้องมีตานกยูงแบบเนี้ยฮะ standard โบราณโบราณ ครับ อันนี้คือแบบสมัยใหม่
อันนี้อันกี่บาทนะครับ
ตัวนี้45 บาทครับ แบบโบราณ45แบบสมัยใหม่ก็25
40
บาท ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะสบายมากฮะ แล้วก็ ครับได้ครับได้แล้วก็พวกธัญพืชนะครับปีหนึ่งก็
อันนี้ธัญพืชนะครับ
ครั้งหนึ่งใช่ครับธัญพืช
อันนี้ว่ายังไงครับ
อันนี้ก็ใส่กระถางธูปตัวนี้ใส่กระถางธูปก็คือธูปเก่าอ่ะแล้วก็เขี่ยออกไปบ้าง
อันนี้เราใส่ที่อยู่เอียครับหรือว่า
ใส่ที่กระถางธูปของตีจู
อ่า
ใช่ครับ เหมือนหว่านความสมบูรณ์เข้าไปใหม่อย่างเงี้ยครับ
อันนี้น่า
แล้วก็กระดาษแดงปูกระดาษแดงปิดหลังเจ้าที่
อันนี้ก็ อันนี้ก็ได้นะ
ได้ครับได้ครับแบบ